อะไรถึงทำให้เราเลือกอยู่กรุงเทพ
แหล่งงานมันมีอยู่แค่เนี้ยแก
มันกระจุกอยู่ตรงนี้
ฉันใช้ชีวิตไปวันๆนะเว้ยแบบไม่มีความฝันเลยอะแบบเวลามีคนมาถามแบบมันไม่กล้าตอบอะว่ามันฝันอะไรอะเอาจริงมันไม่เห็นภาพตัวเองที่จะได้ลืมตาอ้าปากเว้ย
เนี่ยเอาจริงปะซื้อหวยอะเรายังต้องมาหวังเลยว่ากูจะรวยในสักวัน
โอเคชีวิตคนเราอะวันในอยู่ในประเทศเนี้ยหวังรวยเพราะหวย
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ PoocaoChannel
เย
ไม่ใช่
้ vlog แปลกๆนะวันเนี้ย
และ เป็นเจอโน่นเจอนี่นะครับ ก็เป็น first EP เราประเดิมกับดาราท่านหนึ่งคุณภูเขานะครับ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะวันนี้ก็เลยฟิตหุ่นมาเลยสำหรับวันนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่บางแคเนาะพี่ภูเขาเนาะ
ใช่ย่านบางแคถนนเพชรเกษมครับผม
ซึ่งพี่ภูเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
จริงๆอ่ะพื้นเพคือไม่ใช่คนกรุงเทพด้วยซ้ำเป็นคนอยุธยานะคะแต่ว่าเป็นอีนางล่าฝันก็คือมาทำงานในกรุงเทพแล้วก็ย้ายที่อยู่ไปในกรุงเทพ
อืม
area ต่างๆคือเรียนจบมาประมาณแบบกี่ปีวะ
อืม
let's say แบบ 7-8 ปีอ่ะก็ย้ายไปเรื่อยๆแบบ 3-4 ที่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วแต่แหล่งงานใช่
อืม อืมอ่ะแล้วก็
keyword ได้ insert เลยเห็นไหมล่ะแถวนี้มันเลิศ
เห็นอะไร ข้างหลัง
ได้ insert เลย
ตัวนี้เป็นไงเป็นฟุตบาทด้วยนะประเด็น
ใช่ฟุตบาทนี่แหละมันคือ insert มันคือ extra ที่เราปล่อยคิวมาเพื่อให้ relate กับคลิปวันนี้
เอออ่ะเดี๋ยวเรามาเดินคุยกันไปด้วยดีกว่า
ได้ครับ
วันนี้จุดที่เรานัดคุยกันนะครับมันก็จะเป็นเนาะตรงนี้โลซีคอน
หน้าซีคอนบางแคแล้วก็หรือว่าจะเรียกว่าใต้
ซีคอนบางแค
BTS เอ้ยใต้ MRT ภาษีเจริญก็ได้ครับ
ซึ่งงงเหมือนกันว่าปกติอะเวลาเราพูดถึงแบบแหล่งที่เราจะมานัดเจอกันเวลาคนออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยทำไมห้างมันถึงแบบ มันเป็นพื้นที่ที่แบบทุกคนชอบมานัดเจอกันวะ
ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กันมานัดเจอกันหน้าห้างเนี่ย
เออใช่ไหมเป็นจุดเริ่มต้น
เอาจริงๆแล้วเป็น agenda ที่เราอ่ะแบบอึดอัดกับเรื่องนี้เหมือนกันนะแบบว่าไม่เข้าใจว่า เวลาคนมันอยู่พักผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือไปห้างกันไปเดินห้างกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอคิดดูดีแล้วอ่ะคือคนอ่ะไม่มีพื้นที่สำหรับแบบให้ได้หายใจแบบปลอดภัยสะอาดแล้วแบบ ได้ปล่อยใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จากที่เคยเป็นเด็กต่างจังหวัดทำไมถึงย้ายมาแบบอยู่กรุงเทพเพราะทำอะไรถึงทำให้เราเลือกอยู่กรุงเทพ
ฉันงงว่าอะไรที่จะไม่ทำให้เราย้ายเข้ากรุงเทพดีกว่าแหล่งงานมันมีอยู่แค่นี้แก
<laughs> มันกระจุกอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเออ
คือชาน่าเรียนจบสายนิเทศเนาะวารสารธรรมศาสตร์เอกก็คือเอกวิทยุโทรทัศน์มาเรียนเกี่ยวกับแบบนิเทศ
อืม
การงาน production งานโฆษณาอะไร feel เนี้ย
ถูกต้อง
ที่เนี้ย ไม่ใช่คือ feel งานของเราอะมันกระจุกตัวในกรุงเทพเว้ยมันเป็นเอเจนซี่เป็นแบบเป็นแบรนด์เป็นแบบเป็นบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะอยู่ในนี้เป็นหลักเว้ยซึ่งเอาจริงไม่ใช่แค่สายงานฉันนะเว้ยขึ้นนี่ไหมหรือว่าอ้อมหลังนี้ก็ได้
ถูก ขึ้นได้
อ้อมระวังนะคะ
ออนก็ได้นะ
ไม่ใช่สายงานฉันอย่างเดียวหรอกเอาจริงหลายๆสายงานหลายวิชาชีพอะทุกคนก็คือต้องจากบ้านมาไกลอย่างเงี้ย
อ่า อืมเป็น
มาเพื่อ
feel แบบ
วิ่งเข้ามาหาแหล่งงานเข้ามาหาแหล่งเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าเลือกได้แล้วคงอยากทำงานที่มันอยู่ที่บ้านเราอ่ะซึ่งทำงานบ้านฉันคืออะไรอ่ะแบบเป็นสาวโรงงานหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่ direction ในชีวิตที่ฉันอยากใช้เว้ย
อืม
นั่นแหละ มันก็เลยต้องเป็นที่กรุงเทพพระมหานครที่เป็นการกระจุกตัวของงานและรายได้ค่ะ
ตะเกียก่อนหน้าที่เราจะมาอัดกันอ่ะคุณแนะนำว่ามันจะมีร้านกับข้าวอยู่
แกนี่คือร้านประจำหน้าปากซอยเพชรเกษม35ซึ่งฉันไม่ค่อยชอบบอกใครเพราะว่ามันอร่อยแกแล้วคือเอาจริงป่ะตอนที่ฉันทำงานแบบเป็นอีนางพนักงานประจำอ่ะ
จ้ะ
ฉันใช้ชีวิตไปวันๆนะเว้ยแบบไม่มีความฝันเลยอะแบบเวลามีคนมาถามแบบมันไม่กล้าตอบอะว่ามันฝันอะไรอะเพราะว่าเอาจริงมันไม่เห็นภาพตัวเองที่จะได้ลืมตาอ้าปากเว้ยคือมองไม่ออกว่า จะเติบโตยังไงวะกับโครงสร้างเมืองแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ และระบบทุนนิยมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าแบบทำได้มากสุดก็คือตื่นไปทำงานให้ทันแล้วก็ทำงานให้เสร็จแบบไม่โดนด่าให้ไม่ต้องปวดหัวไปมากกว่านี้ละอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะครูชอบถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะมีความฝันนู่นนั่นนี่ที่จะตอบครูณวินาทีเนี้ยมึงมีข้าวกินก่อนค่ะ
จริง
เข้าใจป้ะประเทศเนี้ย
อยู่ให้ได้ก่อน
อย่าเพิ่งคือกลายเป็นว่าเด็กทุกวันเนี้ย โดยเฉพาะแบบ first jobber หรือคนทำงานอ่ะ
อืม
ความฝันมันเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวหรือเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้ไปแล้วอ่ะเพราะว่า มันต้องเอาเวลามาทำงานมาซื้อข้าว
อืม
มาแบบอาจจะแบบแบ่งจ่ายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความฝันมันเลยเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้เป็นอะไรที่มีผลกับคนทุกวันนี้เลยอ่ะแบบ เนาะนึกออกไหมมันน่าเศร้านะเว้ยคนเราไม่มีความฝันอะ
มัน เสียดายมากจริงความฝันคือตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนให้เราแบบสามารถทำสิ่งที่เราอยากทำได้แต่มันไม่มีเพราะอะไรคะ เพราะว่าโครงสร้างและการใช้ชีวิตต่างๆจ้ะ
ใช่ แต่ไม่ได้แบบบอกว่าแบบเป็นทุกคนต้องมีนะคือไม่มีก็ได้ไม่ผิด
ไม่มีก็ผิดไม่ผิด
แต่สำหรับคนที่อยากมีความฝันอะบ้านเมืองนี้มันไม่เอื้อไง
อ่ะมากันที่ฝั่ง ความเป็นเกษตรกรที่ background เราอะเหมือนกันอย่างน้องเป็น ชาวมะม่วง <laughs> พี่ก็จะเป็นฝั่งชาวนาทำข้าว
ชาว ข้าวหอมมะลิ
เออชาวข้าวมะลิจุดเนี้ยเราเห็นจุดโคร่วมกันนะว่าเรารู้สึกว่า มันมีความแบบ เราถูกจัดบางอย่างผิดๆอยู่จากในสายตาคนอื่นอย่างสมมติว่าแบบคนก็จะไม่เข้าใจว่า ทำไมชาวนาเวลาทำนาข้าวเสร็จอะไรเงี้ยต้องเผาแล้วแบบไปสร้างมลพิษแบบว่านาไม่ไหม้ฝุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจุดนี้อยากให้เล่าหน่อย
แกน้อยมาก แล้วคือหลายๆคนแบบ blame ชาวเกษตรกร especially ชาวนาว่า ต้องเผาข้าวแล้วก็เกิด PM 2.5
แล้วรัฐอ่ะก็แบบ รัฐบาลเหมือนรัฐบาลชุดปัจจุบันล่าสุดเนี่ยนะ
อืม
ก็ blame ว่าแบบทำไมไม่ไถกลบทำไมถึงต้องมาเผาหนูคะ ถ้าเขามีต้นทุนน่ะเขาจะทำไหม
อืม
การเผานาเพื่อที่จะได้ทำนา generation ถัดไปอ่ะมันคือวิธีการที่มันลดต้นทุนและมันรวดเร็วที่สุดแล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือการทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศเว้ย แล้วอะไรรู้ป่ะที่ชาวนาต้องประหยัดต้นทุนเพราะอะไรเพราะว่าการที่ต้นทุนในการมาทำนาไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นเมล็ดข้าวนู่นนั่นนี่ค่าแรง มันคือการไปกู้ยืมนายทุนเว้ย
อืม
แล้วคืออะไรรู้ป่ะพอทำงานปุ๊บอ่ะประหยัดสุดๆเงินที่ได้มาก็เอาไปใช้หนี้
อืม
แล้วมันก็วนลูปค่ะ พูดจากมุมไหนคะรัฐบาลพูดในมุมหมวกของใครหมวกของคนที่ไม่เคยเป็น
เออ
stakeholder ไม่เคยรู้ปัญหาที่แท้จริง
อะไรก็ไปโบยแปะป้ายว่า คนทำนาไม่มีความรู้
อืม
ทำความเดือดร้อน ทั้งนั้นที่รายได้ของคนที่เขาทำนาหรือว่าเกษตรกรในแง่อื่นๆอ่ะ มัน make sense กับความเหนื่อยยาก กับคุณภาพชีวิตเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วอุ๊ย
แต่
จะบอกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบเราโหยหามากมันไม่ใช่แบบว่าเป็นรสชาติแบบ กรุงเทพอ่ะ
รสชาติคุณลุงคุณป้านี่คือซอยที่ฉันอยู่นะปัจจุบันใช่ป่ะซึ่ง
อ่า
กำลังจะย้ายออกละ
ตรงไหนจ๊ะ
เนี่ยคืออันนี้คือปากซอยใช่ป่ะที่ฉันต้องแบบขับรถมา ขับรถแบบว่าเบนซ์สปอร์ตอย่างหรูบึ้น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 ออกมาใช่ไหม
อืม
พอขับออกมาปุ๊บอะไรเกิดคะ เราจะต้องทำการเลี้ยวเข้าถนนใหญ่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือฉันจะต้องมองทางขวาเพื่อดูว่ามีรถมาไหมเฉลยนี่เลยค่ะเฉลย
เออ เออ
อ๋อกูไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ขอบคุณนะป้ายตัวป่วน
มันบางอ่ะ
หาเสี ยงกันฉ่ำเอางี้
หาเสียงกันช่ำ
ยังไม่ต้องไปดูนะว่าเป็นหน้าใครบอกเลยว่า คือแค่เราจะอาสามาเป็นแบบว่าตัวแทนของประชาชนนะจะบำบัดความทุกข์บำรุงความสุขให้ประชาชนอ่ะ
อืม
นี่คือคอมมอน
อืม
นี่คือสิ่งแบบว่าที่ควรจะคิดได้โดยไม่ต้องให้มีใครมาออกมาสาบอะว่าแบบ
ได้
คือจะออกมาทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีแต่ว่าเนี่ยคือเบื้องต้นเลยที่มึงทำให้ประชาชนอะ ป่วน
บทบังทัศนียภาพสุดๆเดือดร้อนจริง
เดือดร้อน แล้วฉัน ทำคลิปด่าลงไปไม่ใช่ด่าฉันทำคลิป
ใน TikTok
ชี้ให้เห็น
เออ
ปัญหานี้ลงไปใน TikTok โอ้โหแล้วคือคนอ่ะแค่เริ่มก็เลิศแล้วนะคะสำหรับเลือกตั้ง66นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้ที่อาสาจะมาแบ่งเบาความทุกข์ประชาชนเนี่ยค่ะเขามีโฉมหน้ายังไงบ้างถึงมั่นที่จะเอาป้ายนะคะมาตั้งปากซอยแบบนี้นะคะแล้วก็จะเลี้ยวรถออกเนี่ยก็คือว่าจะโดนชนไหมก็คือบังชิบหายไว้ป่วงหมดแกแล้วฉันจะบอกเลยนะว่าบางแคถ้าใครได้ขับรถผ่านมา ป้ายหาเสียงเยอะมากทุก1 เมตร
เออมันเยอะมากจริงๆมันกลายเป็นแบบ
เยอะจริง คืออยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะอยากบำรุงความสุขบำบัดความทุกข์ให้ประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอคะอ๋อเริ่มจากอันนี้ก่อนค่ะเนาะ
ช่วยด้วย
เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ
แขกเครื่องติดแล้วทุกคนแขกฉันเครื่องติดแล้วทุกคน
เห็นไหมล่ะมันร้อนด้วยแก
จะบอกว่าตะเกียเราคือพวกเราสองคนอะนั่งกินข้าวกันในร้านใช่ไหมแล้วแบบเรารู้สึกว่า กรุงเทพเป็นอากาศที่แบบเป็นจังหวัดที่แบบอากาศดุ
อากาศ เมื่อกี้ฉันมีคำถามหนึ่งข้อถามว่าแกถ้าเราอยากใช้ชีวิตโดยมีอากาศดีๆหายใจแล้วไม่ต้องทรมานร่างกายตัวเองอะ
เอือดๆว่า อืม
ทำไงวะ
ทำไงเออ
keyword คือย้ายประเทศ
ย้ายประเทศ
ซึ่งน่าเศร้าเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่สิ่งที่ง่ายที่สุดคือ
มันไม่ได้ง่าย
ความนี่ง่ายปะ แกหรือว่านี่มันคือหรือนี่มันคือ art installation วะ
ซึ่งจะบอกเลยว่าการย้ายประเทศอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบวิธีที่ทุกคนทำได้คือแน่นอนแหละว่าถ้าอยากมีอากาศที่ดีอยากอยู่อะไรที่ดีอ่ะต้องย้ายถูกต้องแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ไงเพราะว่าบางคนทำไม่ได้
ใช่ แกมันไม่ใช่จะให้ประชาชนต้องมาหนีปัญหาค่ะมันควรจะเป็นหน้าที่ของกลุ่มคนที่เป็น
มีอำนาจ
มีอำนาจกำหนดนโยบายเนาะในการทำ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบคือโฟกัสอะไรกันอยู่หรอคะคุณรัฐบาลขาตอนเนี้ยนึกออกปะ
เข้าใจได้ เฮ้ยข้างหน้านี้แบบเหมือนเป็นโรงพยาบาลใช่ปะ
แกใช่ข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลแกเรื่องแบบสวัสดิการใช่ไหมพูดถึงโรงพยาบาลพอดีคือฉันน่ะ
ใช่ใช่
เวลาอ่ะยกตัวอย่างล่าสุดเลย
อืม
คือฉันน่าลาออกมาใช่ไหมเมื่อตอนที่ลาออกฉันก็ต้องไปเปลี่ยนมาตราประกันสังคมตนเองใช่ไหมฉันก็ไปประกันสังคม ฉันก็หาข้อมูลในเน็ต ฉันก็เน็ตเว็บของยายองค์กรเนี้ยเขาก็บอกว่าไปที่นี่ค่ะบางแคตึ๊ดๆกูไปเสร็จปุ๊บ
อืม
คุณพี่คะหนูมาทำนู่นนั่นนี่ค่ะ อ้าว ไม่ใช่ค่ะต้องไปที่นู่นอ่ะกูก็ไปที่นู่นนั่งแก๊ปนั่งอะไรไปวันหนึ่งกูไปถึงนู่นไม่ใช่ค่ะต้องมาที่นี่เอา
โอ้ วกไปวนมาเวียนไปเวียนมาอยู่
ไปคุยกัน
มันโยนกันเนาะมันมีความโยนซึ่งก็รู้สึกเหมือนกันว่า
ซึ่ง sense ที่ฉันสัมผัสได้มันคือ หน้างานอ่ะเขาไม่ได้มีแม้แต่กระทั่งแบบจะมาสอบถามฉันโดยละเอียดว่า ต้องทำอะไรคะนู่นนั่นนี่พอฉันเอ่ยปากพูดปุ๊บคือชี้เลย
โบยไว้ก่อน
คือไม่มี sense ของการแบบอยากจะช่วยแก้ปัญหาด้วยหัวใจเข้าใจป่ะทั้งที่มันคือ job description ของการทำงานราชการเนาะ แล้วก็ ตัวแม่ นั่นแหละคือ องค์กรราชการอ่ะจริงๆแล้ว ว่ามันคือองค์กรที่ต้องทำมาเพื่อรับใช้ประชาชนเนาะ
อืม
เอื้อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ จริงๆอ่ะฉันรู้สึกเอื่อมและเชื่อทุกคนอ่ะเอื่อมกับองค์กรราชการประเทศไทยเว้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะพาพี่ภูเขาอ่ะ เดินไปรูทคือคุณแนะนำเราว่ามันจะมีข้างหน้าจะมีตลาดบางแค
เป็น challenge ให้คุณผู้ชมนะคะร่วมกันนับเข้ามาว่าในคลิปนี้มีทั้งหมดกี่คัน
กี่คัน
รับไปเลยนะคะ voucher นะคะ
เอาไปเลยมีอะไรบ้างมีอะไรดีแจกลมไปก่อนแต่ว่า
เราจะแจกนะคะ
ถือว่าถ้าได้รับ
member ของ OnlyFans ภูเขา
OnlyFans ภูเขา
ไปเลย
เอ้ยพูดถึงเรื่อง OnlyFans ว่าป่ะ
ไว้
เนี่ยโยงเข้าได้อีกเหรอ
มี message เลยเหรอ
มี message เลยคุณคิดเห็นอย่างไรกับ sex worker ในประเทศไทย
แกเอางี้นะ คนไทยมือถือปากมือคนไทยมือถือสากปากถือศีล คนที่ออกมาด่า sex worker ด่า
อืม
เป็นคนเดียวกับที่ไปซื้อบริการหรือเปล่า
อืม
ยึดหลักศีลธรรมนู่นนั่นนี่มากมายบอกว่าเป็นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเลยเหรอ
ได้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถไปคุยต่อแล้วเดี๋ยวเดินทางไปตลาดบางแค ก็จะงง
เราไปกันสองคนเหรอ เออไม่แต่ว่าเอาจริงๆมันก็เรื่อง sex worker แล้วกันเนาะ
ๆอืม
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเรื่องเซ็กส์เรื่องความปรารถนาทางเพศอะมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วสัญชาตญาณปกติของมนุษย์ที่ทุกคนต้องมี
อืม
แล้วทำไมเราถึงปฏิเสธเรื่องนี้
อืม
ทั้งที่ทุกคนอะเกิดมาเพราะอะไรเพราะพ่อแม่มีเพศสัมพันธ์กันและตัวเองมีลูกเพราะอะไรก็เพราะมีเพศสัมพันธ์
อืม อืม
หรือจริงๆแล้วมันการที่มีเพศสัมพันธ์เพื่อความสนุกอะและไม่ได้จุดประสงค์เพื่อสืบพันธุ์อะมันก็ไม่ผิดเว้ย
อืม
แล้วแบบจริงๆแล้วว่าไอ้ sex worker เนาะพี่น้อง sex worker อะ
จ้ะ
เป็นกลุ่มคนที่สร้าง GDP หมายถึงว่าสร้างรายได้ให้ประเทศไทยเยอะมากเลยนะแต่ไม่ได้ถูกนับเป็น
อืม
GDP ในไทยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่มีอะไรมาคุ้มครองเขาเลยนะ
ใช่
เราจะเห็นจากแบบ อย่างตอนละครง่ายๆอ่ะหลงไฟอย่างเงี้ยก้านแก้วโดนซ้อมจนตายอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ผิดเลยนะเขาเป็น
อืม เออ
เลย
ฉันจะเล่ามีเหมือนฉันเคยคุยกับรุ่นน้องหรือเพื่อนฉันนี่แหละคือเหมือนเขาทำโปรเจกต์หนึ่งเว้ยเป็นแอปที่สำหรับให้
เออ อืม
sex worker ที่พัทยา
อือหือ
มาแบบ regis แล้วก็มาแจ้งแบบว่าเดือดร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือฉันจำ exactly ไม่ได้นะประมาณนี้ คือทุกคนแบบหลายคนมากเว้ยที่ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพและเข้าถึงไม่ได้บางทีอย่างเงี้ยโดนลูกค้าเบี้ยวเงินโดนซ้อมแต่ไปแจ้งตำรวจกลับกลายเป็นว่าตัวเองโดนจับในฐานะ sex worker อย่างเงี้ย
โอ้ยเศร้ามาก
หน่อย จบ
อ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ให้ฝากพี่ภูเขาเป็นที่เป็นเจ้าถิ่นเขตบางแค
เลยเหรอ
มา แบบว่า <laughs> พาเราเดินตลาดบางแคหน่อย
ใช่ เป็นตลาดที่ใหญ่มากแกแล้วของเยอะมากของกินก็คือฉ่ำ
ฉ่ำจริง
แกจะอยากซื้อหวยอะ
ซื้อดิเอามาละ
แล้วแกจะได้รู้ว่ามันใบละกี่บาทจบ
ซื้อหวยมากันจ้ะ
ซื้อบ้านเลขที่ใหม่เลยแล้วกันนะคุณแม่ขาใบเท่าไหร่คะ ขอแป๊บนึงนะหนึ่งอยากได้201กับ150นะมีไหมแม่
ทำไมถึงเป็นเลขนี้
อ๋อเลขบ้านใหม่ โอ้ยเซ็งจังเลยค่ะ
เนี่ยเอาจริงปะ ซื้อหวยอะเรายังต้องมาหวังเลยว่ากูจะรวยในสักวัน
โอเค สะท้อนปะนี่คือแวะเล่นๆขอบคุณนะคะแวะเล่นๆแต่มี
ตลอดปะ
message คืออะไรอ๋อชีวิตคนเราอ่ะวันในอยู่ในประเทศเนี้ยหวังรวยเพราะหวยเคยคิดว่าถ้าถูกหวยอะเงินก้อนแรกจะเอาไปทำอะไร
เออไม่เคยคิดเลย
จริงเหรอ
นี่อาจจะเอาไปบำเรอความสุขตัวเองใช่แบบสมมติว่าขาดอะไรอาจจะไปซื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ
คุณล่ะ
ใช้หนี้
ใช้นี่
ให้ที่บ้านเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเกษตรกรน่ะหนี้ท่วมหัวค่ะ จนอะไรรู้ปะพอหนี้ท่วมหัวปุ๊บ เราอะในฐานะที่เป็นลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เราแทบจะไม่ได้หาความสุขให้ตัวเองเลยนะเว้ย
อืม
มันเหมือนเราเหมือนต้องแบบมาใช้แบบใช้หนี้เพื่อที่จะสลัดตัวเองออกไปก่อนอะ
ให้มันหมด
ได้ค่ะเลือกตั้งได้ยังเนี่ย
เป็นคนดังเป็นคนดัง
เลือกตั้งลงเลือกได้หรือว่าไปเลือกวันธรรมดา
เลือกวันธรรมดา
เลิศมีในใจยัง
มีแล้ว เท่านั้นค่ะ
ว้าย keyword ฉันไม่ได้พูดนะ
วายเขาพูดชื่อพรรคเลยทุกคน
ฉันไม่ได้พูดนะ
นี่จ้ะก็จะเป็นแบบการทำงานของดารา
คุยด้วยหนึ่งคำได้ปะ อยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่สุดถ้าเกิดแบบเลือกตั้งเอาง่ายๆเลยในมุมหนูอะ
อยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่สุดใช่ไหม
อืม
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ เปลี่ยนแปลง
เหมือนกับที่ฉันแปะบอร์ดเธอเมื่อกี้
นี่คืออีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่าเศรษฐกิจสำคัญ
ใช่ปะเพราะว่ากว่าที่เราจะหาความสุขให้ตัวเองได้อะปากท้องเราอะมันต้องกินข้าวก่อนขอให้พวกเราได้อยู่ในที่ในโลกอยู่ใน ชุดผู้นำที่มันเลิศขึ้น
ถูกต้อง
เลิศ
ขอบคุณตาขอบคุณนะ
ดีใจที่เจอนะคะ เห็นไหมล่ะ
มาที่เราต่อโอ้โหเจอแฟนคลับด้วยปากท้องเศรษฐกิจคนต้องการจริงๆในตอนนี้
keyword ปากท้องอะเห็นไหมล่ะ
เรามาอยู่กันที่ MRT หลักสอง ซึ่งเป็น MRT ที่สุดทางแล้วสุดทางของ MRT แล้ว
สายสีน้ำเงิน
จะบอกว่า MRT หลักสองอะเวลาเดินทางมามันก็ไกลสุดสุดเส้นแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นการเดินทางมันก็จะแบบไกลในประหนึ่งแต่ความน่าเศร้าคืออะไรรู้ปะ หนูยังเห็นคนแบบ ยืนรอรถยืนรอแบบอะไรอย่างงี้กันเยอะมาก
เข้าใจนะแบบคือเอาจริงๆอ่ะ เอ็นดูคนที่เขาแบบ ต้องยืนรอแล้วคือรถมันติดด้วยแกเอ้ย
อืม
แล้วคือถ้าสมมติต่างประเทศยกตัวอย่างเนาะคือไม่ได้เปรียบเทียบนะแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็เปรียบเทียบแหละถ้าเปรียบเทียบแล้วมันจะทำให้เห็นภาพแล้วว่ามันเกิดการพัฒนาขอเปรียบเทียบก็คืออย่างตอนไปเกาหลีอ่ะ มันจะมีแอป ให้ดูเลยว่ารถสายไหนเราต้องขึ้น
วิ่งตอนไหนอะไรยังไง
เราต้องขึ้นฝั่งไหนของถนนมาตอนกี่โมงแล้วมาเป๊ะเลย
อืม
ขึ้นไปปุ๊บมีบัตรอันนึง
จ้ะ
ติดบัตรเลยแล้วไม่ต้องมันมาตีกับคุณพี่กับรถเมล์แล้วเขามีวินัยอ่ะจอดตรงป้ายขับขี่ปลอดภัยมาตรงเวลาสะอาดรถใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
คน ถ้ามองข้างหลังก็คือแบบว่า <laughs> ตอนเนี้ยเต็มไปด้วยแบบบรรดาผู้คนที่แบบมา
พี่ๆที่เขาแบบเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
มารอรถอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของอาหารจำหน่ายตรงนี้เพราะเป็นแหล่งของคนที่เขาเลิกงานแล้วเขาต้องมาต่อรถเนาะแล้วเป็นอาหารที่แบบราคาจับต้องได้
ถ้าถามว่าพอหลุดจากเขตนี้ไปแล้วอะแล้วแบบไปใช้ชีวิตเขตอื่นอะบางที่อะไม่สามารถเป็นแบบเรทราคาที่คนสามารถจับต้องได้เลยคือบางคนอาจจะแบบค่าแรงขั้นต่ำเขาแบบว่าวันละสมมติว่าวันละ300เงี้ยอะ
อืมเข้าใจ
กับข้าวปลาไปแล้ว100 กว่าคือแบบจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงวะ
อืม ค่าแรงขั้นต่ำอะเท่าเดิมมา10 กว่าปีละ12 ปีละ
2 ปีแล้ว
รัฐบาลเก่าบอกว่า รัฐบาลล่าสุดบอกว่าอ๋อจะปรับขึ้นให้อ๋อขึ้นยัง
ขึ้นยังถูกขึ้นยังแล้วแบบ
และล่าสุดไปเห็นสัมภาษณ์ของคุณพี่ของคุณลุง อ๋อบอกว่ากำลังทำอยู่อ๋อยังอีกเหรอคะ
คนหนึ่ง
เอาเมื่อไหร่ล่ะ
เฮ้ยแค่นี้แล้วแค่นี้แล้ว
นึกออกไหม
เออ
คือจะขอโอกาสไปเรื่อยๆเหรอแบบเนี้ยกำลังทำอยู่เนี่ยถ้าได้เป็นสมัยหน้าเนี่ยทำเลยแล้วถ้าเกิดสมมติ มันไม่มีโอกาสแล้วว่าคนจะตายกันหมดแล้วว่า
ถูกแล้วยิ่งแบบ
ทุกอย่างมันพรูฟแล้วว่า
ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วถูกต้องเพราะฉะนั้น
คนรวยก็รวยเอารวยเอาค่ะ
เลยเอาเลยเอา
ว้าย แรงมากไปละ
<laughs> เอ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะพอได้ยินแบบเสียงรถหาเสียงที่แบบเขาเริ่มมารถหาเสียงก็เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งการโปรโมทที่หลายคนก็พูดถึงอยู่ว่าบางครั้งอ่ะเขาแบบทำงานเหนื่อยๆมาแล้วอยากจะตื่นสายในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อยากตื่นแบบแบบสายๆหน่อยอะไรเงี้ยต้องมาตื่นเพราะว่ารถบางคันเขาแบบแล้วตั้งแต่10 โมงเช้า9 โมงเช้าอะไรเงี้ยจุดนี้ก็ประชาชนก็อยากจะฝากบอกถึงหลายพรรคเหมือนกันนะว่าแบบว่าเลือกวิธีการโปรโมทที่แบบรบกวนคนให้น้อยมากที่สุด
<laughs> หรือช่วงเวลาที่มันเหมาะสมหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ดีรวมไปถึงป้ายด้วยอย่างที่เราพูดถึงต้นคลิป
อันดับแรกอะไปแกะป้ายให้หน่อย
ถูกต้อง
รถจะชน
รถจะโชว์รถจะไป
ใช่เนี่ยเห็นไหมในรถเมล์Y2K
วันนี้
ละ หนึ่งรถเก่าสองรถติดสามรถเมล์ร้อนสี่ได้นั่งไม่เท่าไหร่ได้ยืน
และยืน
คือทรมานไหมอ่ะ
ทรมานแล้วแบบว่าบางทีอ่ะยืนกระเบียดกระเสียดจนบางทีอ่ะอันตรายด้วยนะบางทีเขาเบรกหรือว่าแบบว่ามีจังหวะรถที่แบบมันแย่ๆ
อืม อะไรอย่างนั้น อืม
เขายืนอยู่อ่ะแค่การยืนก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
จริงๆรถเมล์อย่างเงี้ยรถเมล์พลังงานไฟฟ้าแบบเนี้ยมันควรจะมีตั้งนานแล้วนะมันควรจะแบบ เปลี่ยนแบบยกแผงไปแล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนรถเมล์ที่แบบต่างประเทศที่แบบเป็นแบบใช้กันอะไรเงี้ย
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ภูเขามากๆเช่นกันเพราะว่าเป็นนิมิตหมายอันแรกที่เราจะได้มาร่วมกันพูดคุยประสบการณ์ต่างๆเพื่อผลักดันนโยบายที่เราอยากเจอในการเลือกตั้งปี 66 นี้นะครับ
ครับผม ก็หวังมากเลยนะว่า อะในฐานะที่ เป็นคนที่แบบมาอยู่ตรงในสื่อเนาะที่อาจจะมีหลายๆคนมองเห็นอะไรเงี้ยแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าการพูดหรือว่าคลิปเนี้ยของพวกเราทั้งสองคนอะจะสร้างการเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำมาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการมีโอกาสได้ให้เพื่อนๆร่วม generation เพื่อนๆน้องๆ generation หลังๆรวมถึงพี่ๆลุงป้าน้าอาใน generation ที่ก่อนหน้า ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากและได้มีโอกาส เข้าถึงความฝันตามหาความฝันของตัวเองที่เป็นความฝันจริงๆอะได้มากขึ้นเนาะ
ก็เผื่อบางคนที่ดูคลิปนี้ไปเนาะอาจจะแบบตกตะกอนได้นะว่าสิ่งที่เราเจอกันที่คิดว่ามันปกติความจริงมันไม่ปกตินะ
อืม ใช่
เราก็หวังว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลง
ครับ
ไปได้เยอะๆเลย
คือจะบอกว่าที่เราพูดอะเราไม่ได้พูดตัวแทนว่าเป็น generation เราหรือว่าเพศเราหรือว่าตัวเรานะ สิ่งที่พูดอะคืออยากให้มันเกิดผลดีขึ้นกับทุกคนจริงๆเป็นการพูดเพื่อทุกคนในประเทศไทยจริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็ เตรียมตัวกันนะครับไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ตัวเองในวันที่ 7 และ 14 พฤษภาคมนี้นะครับเราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งหนึ่งเสียงก็สำคัญแล้วในการช่วยกันไปเลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะเห็นประเทศของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับและนี่ก็คือเจอโน่นเจอนี่กับ
ใช่แล้ว เปลี่ยนแปลง
EP แรกนะครับคุณภูเขานะครับแล้วก็น้องบุญบาป <laughs> เพราะ
เอาไม่ใช่บุญรอดเหรอ
วันนี้ที่บุญรอดไม่มาก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนกับ EP หน้านะคะสวัสดีครับ